ผมสามารถไปเอาทอนได้นะ สวย <laughs> แหม <laughs> โดนวีโร่ทุบหน้า <laughs> กูขับ ฮีโร่เอาพับ skin โอเค สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพามาเล่นตัวที่ ไม่มี skin ตั้งแต่เข้ามา ก็คือมันเป็นลิขสิทธิ์แหละ นั่นแหละตามนั้น ไป เดี๋ยวไปดูกันในเกมนะครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ได้เลือกตัวเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีมผมก็จะมีวีโร่ คีร่า ดีแรก วิฟโตโร่ ข้างเขาก็จะมีซินิเทรียนะฮะ วอลคาร์ด ยูเอ ริกเตอร์ ทอนนะครับผม โอเค ไป เดี๋ยวไปเข้าเกมกันเลยนะครับ ขอเพิ่มแสงหน่อย เดี๋ยวนะ ผมเจอเพื่อนผม SP แมวเหมียวใจดำ ผมเจอเพื่อนผม เฮ้ย ผมเจอเพื่อนผมผมไม่ได้นัดกันนะ เขามาเจอได้ไงวะ <laughs> เดี๋ยวแคปไว้ แคปไว้ มาเจอมันได้ไงวะ <laughs> คือไม่ได้นัดกันนะ <laughs> มาเจอเพื่อนได้ยังไง เฮ้ย ไม่ได้นัด ไม่ได้นัด เจอได้ไง เฮ้ย <laughs> ผมมาเจอเพื่อนผมเฉยเลย งงมากเลย ขอเปิดเสียงเกมมาหน่อย โอเค <laughs> เดี๋ยว โอเค โดนลิกเตอร์เขากดดันเลยอะ เพื่อนผมเขาเล่นเป็นเซเนเทียว่ะ งงเลย <laughs> กูขำมาเจอเพื่อนตัวเอง ไปเลย ด้านฟิสิกส์ผมว่าน่าจะเหนือกว่า ปับ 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 ไม่โดนว่ะ <laughs> มาเจอเพื่อนได้ไงวะ ผมยังอึ้งอยู่ คือผมไม่ได้นัดกับมันอะ ผมมี2ชีวิตนะ ผมมี2ชีวิตนะ เอ ไอ ยูเอ มา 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 เข้ามา ผมมี2ชีวิต ผมไม่ตายด้วยอ่ะเด็ก เย้ ผมไม่ตายด้วยอ่ะ ผมได้คิวด้วยอ่ะ ไอ้เหี้ยโคตรขิงเลย ฮีโร่ไม่มี skin เลย ทำไมเก่งขนาดนี้ <laughs> ผมยังอึ้งอยู่เลยว่าผมเจอเพื่อนผมได้ไง โอเค เดี๋ยวกลับมาเข้าเรื่องนะฮะ อุ๊ย โอเค เมื่อกี้หูฟังร่วงนะฮะ โอเค เรากลับมาเข้าเรื่องเราก็คือเรามาเล่นฮีโร่ อาพับ skin ที่ไม่มี skin เข้าวะ อ๋อเหมือนเอฟเฟกต์มันปรับใหม่ปะวะ วีโร่วีโร่วีโร่เด้อ เฮ้ยฟาร์มผมมาพอดี <laughs> ขอตีมังกรเลยนะครับ ปึ๊บ มา ได้มังกรมาละ มีสองชีวิตนี่มัน รู้สึกไม่กลัวอะไรนะ ดูทีมเขายังเถื่อนเลยนะ เข้ามายันป้อมเลย สวย วิบได้ตัวหนึ่งนะ มาลิกมาดิ แน่จริงก็เข้ามาซิลิก เข้ามา ผมมีสองชีวิตไง เฮ้ย ลิกไม่เข้ามาเลยปะ จะตายแล้วด้วย กลับบ้านดีกว่า จังหวะนี้คีร่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ เหมือนผมมาดวลกับเพื่อนตัวเองอะไม่กลับเลย รอลัดรอลัด <laughs> ขำว่ะ โอเค ผมยังอึ้งอยู่ เล็กเล็กโห แม่งอยู่ในพุ่มแม่งก๊อตจริงๆเลยว่ะ โอเค เมื่อไหร่เลือดจะมาวะ รอเลือดมาก่อน ดิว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  ดูฮีโร่ที่อาพับ skin นะฮะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้แหละ แม่งเล่นอยู่อย่างนี้ทั้งวี่ทั้งวันนะ เล่นแต่ skill เดียว skin เดียว มีควายเข้าไปงัดนะครับผมไม่โดนนะ เคลเลอร์น่าจะมาละลิกเตอร์น่าจะไปกลางนะครับ ปึ๊บปึ๊บ วิโร่ทำไมมันตีช้าจังเลย เป็นฮีโร่อาพับ skin ที่ตีช้ามากเลยนะครับ <laughs> มันเจอเพื่อนผมอะ วิมันเอาอะ มาเพื่อน <laughs> อุ้ยเฮียไม่โดน <laughs> ลองเชิงไปหนึ่งทีเพื่อน <laughs> เฮ้ยผมมีชีวิตเดียวแล้วกลับบ้านดีกว่ากลัวกลัวตุย <laughs> แล้วหยอกเพื่อนนะครับผม เพื่อนผมคือซินิเทรียนะ แต่วันนี้เข้าไปครับผมจวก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  ทอนก็พยายามที่จะซอย ผมก็ต้องไปกันคีบละ กด skill หนึ่งก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ Let's do it Let's do it Let's do it โอเค skill หนึ่งค่อนข้างที่จะ cooldown เร็วนะ โอเค เสียงขาด เสียงขาด ปึ๊บปึ๊บ เพื่อน โอ้โห เพื่อนมันฆ่าผมคืน โอ้มันเอาเรื่อง มันเอาเรื่องว่ะ เซเนเทรียกับโตโร่แล้วก็ริกด้วยนะฮะ ผมว่าป้อมบนผม น่าจะไม่รอดแล้วนะครับ น่าจะแตกแล้ว นี่คีร่าพยายามที่เข้าไปล้วงยูเวทฟิกเกอร์จังหวะนี้ เมียวเรียบร้อยครับผม เนียว อ๋อ เนียวไม่ใช่เมียว boring วิโรมันบอกว่าเบื่อใช่ไหม boring แปลว่าเบื่อ วิคีร่า ถ้ามันรู้นะ มีหวังแกได้สิ้นชีพ It's time for me a shot โอ้ย ไอ้ม้า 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 ไอ้ม้าไม่ตายเออ มันต้องตายนะ สวย อะไรเพื่อน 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 นี่มันเล่นเก่งว่ะ มันเล่นซินเก่งว่ะ โอ้ยเหี้ยเพื่อนผมตายหมดแล้วอะ มีคีร่าเข้ามาอยู่ โอ้ย มันกดนี้นะ ผมมี2ชีวิตนะ อุ้ย ผมตายแล้ว ผมฟิกไปหาทอน แต่ทำไมมัน กลับมาตีเล็กวะ แย่มาก แย่ แย่ จำนวนที่พี่ต่ำสุดแล้วกัน ผมอาจจะตั้งค่าไว้ผิด เอ้า อุ้ย โอ้โห เลือดมันเหลือแค่นั้นมันยังจะห้าวอีกอะ แต่มันก็ไม่ตาย งงมาก เดี๋ยวผมเกิดผมต้องไปเคลียร์ร่างซะหน่อยนะครับ ไปหาตังค์บ้าง โอ้โห ปล่อยเขาหาตังค์เลย ออกซับไหลดีคะ อยากโดนทุบหลังไหม ผู้หญิงแล้วเนี่ย ผู้หญิงเป็นโตโร่ เอาได้ยัง ผู้หญิงแบบกล้าหาญนะครับผม อุ้ย พอกด skill หนึ่งนี่ค้อนใหญ่ขึ้นเว้ย ฮึบ อ่ะ อ่ะ ผมจะออกเป็นโตโร่นะครับ ที่ ปรับ เอาตายเลย ไอ้ไง ผมได้มา ผมได้ยูเอมา มาไหม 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 ผมทุบทีเดียวเพื่อนผมตุยเลย <laughs> เยี่ยม อึบ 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 เฮ้ย ฟ้ามันน่าเอามากเลยว่ะ แต่ทำไมลิกมันจะมาเอา ไอ้บัฟฟ้านะ ผมรู้สึกว่าวีโร่ทำไมมันตีช้าจังอะ หมามันแอบอยู่วะนะ โอเค เราได้ไอ้ Abyssal Dragon มานะครับผม เดี๋ยวผมจะขอกลับบ้านก่อน ตรงนี้รีแลกนะครับ กำลังโดนสกรรมไม่น่ารอดอ่ะ ไม่เป็นไร รีแลกทำเต็มที่แล้ว เฮ้ย ผมจะไป ช่วยกลางซะหน่อยว่ะ ปิ๊บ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 โอคีล่าเก่งดีว่ะ ผมชอบมาก เหมียว เหมียว เหมียวตายไป อะไรลิก ลิกเอาเปล่าลิก เอาเปล่าเพื่อน เฮ้ย ผมเห็นเซนเนเทียอยู่ตรงนี้ เอาตายเลย <laughs> โดนขวานผมไม่ได้เพื่อน ลาก่อนเดี๋ยวผมกลับบ้านก่อน ไม่เอาไม่กลับดีกว่า ฟาร์มดีกว่า นี่แหละเขาน่าจะออกว่าได้ทำไมเขาไม่อยู่เลนนี้วะ แล้วอาจจะไม่เคลียร์ครีบเฉยๆ เคลียร์ครีบ โอเค ผมไปช่วยเพื่อนก่อน อ๋อ มันยังไม่ได้ออกเนาะ ช้างแมมมอส มันชื่อช้างแมมมอส In the name of magic ถ้าผมเข้าไปนี่ จะตุยปะวะเนี่ย ต้องให้ดีแหละเขาล่อให้ปะ โดนลากไปกินแล้ว ผมไม่โดน ผมมีสองชีวิต ผมมีสองชีวิต ก็มาดิ ก็ไปดิ ผมก็ไปดิ ไม่ไปวะ ไปไม่ได้วะ ตายก่อน <laughs> มีสองชีวิตก็จริง ไม่ตายอยู่ดีวะ โอ้ ลั่นทด โอเค เทริบ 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 ปะ ปะ โอ้ เยอะมากนะครับ เมื่อกี้มันกล้าเข้าไป boring โอ้ย ลิก มึงตีป้อมเพลินเลยเพื่อน โอ้แตกด้วย ไอ้ลิก มานี่ โอ้โห ไปแล้ว เอ้าเพื่อนผมตุยเหรอ เพื่อนอีกฝั่งหนึ่งผมตุยเหรอ I walk across the world แหม บังไฟพญานาค อุ้ย อันติเลย อุ้ย โดน อาโกนี่ตายเปล่ายูเอะ ระวังเขาของข้าให้ดี ว่าแต่ว่าฟ้าไปยังวะ ยัง หวานเจี๊ยบ ผมใช้ฟ้าพอดี เพื่อนไม่น่าว่าหรอก ปัง ปัง โอเค ถ้าผมมีฟิกเกอร์อันติอย่างเงี้ย น่าจะงัดได้เยอะเลย โอ้ยเฮียผมว่าผมตาย ผมไม่ตายผมไม่ตาย ผมหนีอยู่ผมหนีอยู่ โอ้ยเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวเพิ่งตุยกันนะ เฮ้ย โอ้ยโจดักเอาซินิเทียซะหน่อย ฟิกเกอร์แม่งเอ้ยทำไมไม่มาสักที วิหมามันเอาอะ โอเคฟิกเกอร์จะมาละ ไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว สวย ผมสามารถไปเอาทอนได้นะ สวย <laughs> แหม <laughs> โดนวีโร่ทุบหน้า <laughs> กูขับ ฮีโร่เอาพับสกิน ก็มีประสิทธิภาพได้นะครับผม <laughs> ทำเพื่ออะไร จบไปแล้วกันนะฮะ เรียบร้อย โอเค คลิปนี้ก็สนุกมากนะครับผมกับฮีโร่ที่มี skin ไม่มี skin ไม่มีอะไรเลย เพราะด้านลิขสิทธิ์ละมั้งครับผม โอเคแล้ว ก็คลิปนี้ถ้าใครอยาก donate ก็ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับบาทสองบาทก็เป็นกำลังใจให้ได้แล้วนะผมไม่สนเรื่องเงิน แค่คุณให้ผมมันก็คือกำลังใจแล้วนะครับ แค่ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชม อยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะผม หรืออยากให้รีวิวเกมไหน ทำอะไรยังไงเทียนไขตะไบกันไกลก็บอกนะครับผม อันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ กับวีโร่ ผู้ไม่มีสกรีน